ปลาช่อนครับปลาช่อน สวยครับปลาช่อนไซส์โล ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาตกปลาชะโดครับ ผมก็จะใช้เป็นเหยื่อพวก ลูกปลาดุกครับ แล้วก็เป็นลูกปลาไหล แล้วก็มีอกไก่ด้วยครับ ผมก็จะลองมาตกดูครับว่ามันจะกินหรือเปล่าครับ บ่อนี้มันเป็นบ่อที่คนเขาค่อนข้างจะเข้ามาบ่อยครับ แล้วปลามันขึ้นดีครับ แต่ช่วงนี้มันเงียบไปเยอะแล้วครับ คนเขาไม่ค่อยเข้ามาครับ ผมก็เลยลองมา ดูครับว่า มันจะกินหรือไม่กินครับ นี่ครับ มันก็ ทำเลก็น้ำลงไปเยอะครับ น่าจะ ปลาก็น่าจะรวมอยู่เยอะครับ แต่ที่ผมเข้ามานี่ก็เห็นชะโดขึ้นหลายตัวแล้วครับ ต้องลองไปลุ้นดูครับว่าจะกินหรือไม่กินครับ มันน่าจะมีกินบ้างครับ เพราะว่ามันทั้งเหยื่อสดทั้งเหยื่อเป็นเลยครับ เดี๋ยวลองไปชมกันดูครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลองไปลุ้นกันดูครับว่าจะได้กี่แต้มครับวันนี้ครับ โอเคครับ ไม่รู้ปลาอะไร ปลาครับ ปลาช่อนครับผม นี่ครับ แต้มแรกครับ เป็นปลาช่อนครับปลาช่อนไซส์สวยๆเลยนี่ครับ โอ้แจ๋วเลยครับปลาช่อนไซส์โลครับผม โอเคนะครับ ร้อนว่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ผมเปิดกล้องไปแล้ว ย้อนเข้าป่าเข้ากลุ่มมาแล้วใช่ไหม ย้อนไปเนี่ย ย้อนจริงนะ ปั๊บ ย้อนจริงด้วย ปลาบู
โอ้โหบูก็
ปลาบู
นี่บานบูเลยวะ
โอ้โห
โอ้โห
บูเยอะ
โหมันบูจริงวะ โอ้โหเป็นบูเลย
นี่ครับแต้มสองเป็นปลาบูครับนี่ครับ
บูอีกแล้ว
แต้มแรกเป็นปลาช่อนนี่ปลาบูครับโอ้โหสวยๆเลยครับ
โอ้โห บูเยอะ หมานบูจริงลูกบอลไหนได้แต่ว่าบู
นี่แต่ว่ามันกินดีนะบ่อย
จะได้เยอะ
ผมชอบชิบหาย โอ้โหพี่ กล้องหน่อยยังไม่ทันยังไม่ทัน เห็นผมปะ
เห็น
โอ้โหหลุดปาก
ฮะ
อ๋ออยู่นี่หว่า
อยู่วะ
อยู่ตาม โอ้ยวิ่ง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  ตัวเล็กเนี่ย หนุนเม็ดนะเข้าโนนเลยมั้ยล่ะ โอ้ย ปลาอะไรวะ ป๊อกป๊อก โอ้โห
ป๊อกเนี่ย
นี่ครับ แต้มที่สามเป็นปลาชะโดป๊อกครับ สวยๆเลยครับผม
สวยงามตามท้องเรื่อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งให้หน่อย ฮะเม็ดกินนะเอาขึ้นนะเม็ด
มันหยุดอ่ะ
อยู่มัน อยู่ปะ คืออยู่แล้วอยู่แล้ว ตัวผมบอกอะไรตัวนั้นแหละตัวที่มันขึ้นเมื่อกี้ แล้วพี่ เห็นนะว่าแล้ว <laughs> ตัวที่มันขึ้นเมื่อกี้
อืม
ใครบอกลูกพี่ยนต์เราไม่ได้วะ รอเลยอ่ะ
ไอตัวนั่นไอตัวขึ้นมากินเลย
นี่
ตัวคว้างเลยอ่ะ
นะครับครึ่งวันเช้าก็ได้ไป4 ตัวครับ ก็เดี๋ยวลองลุ้นรอบบ่ายกันอีกสักพักครับ ตอนเช้าก็เข้ามากินเป็นปลาชะโดกับปลาช่อนครับได้ไป4 ตัวครับ เดี๋ยวลองดูรอบบ่ายว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็นั่งรอกันอยู่ครับแดดเริ่มร้อนแล้วครับ นั่งรอ ว่ามันจะมากินตอนไหนครับ เดี๋ยวรอบบ่ายเราลองลุ้นกันอีกสักรอบครับเผื่อจะมีแต้มเพิ่มครับผม ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นนี่ ช่วงบ่ายช่วงเย็นนี่มันไม่กินเลยครับ เดี๋ยวขอไปก่อนครับ ก็หมดเวลาครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม